สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นำเรื่องพายุมาเล่าสู่ฟังครับ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนฉบับที่ แปด แจ้งให้ทราบว่าพายุ ดีเปรสชันได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน ชื่อว่า พายุโซนร้อน ไลออนร็อกแล้วนะครับ ไปชมรายละเอียดจากประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาครับ วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศ กรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ แปด เรื่องพายุโซนร้อน ไลออนร็อก รายละเอียดครับ เมื่อเวลา สิบ นาฬิกาวันนี้ในวงเล็บ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พายุโซนร้อน ไลออนร็อกบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีน หรืออยู่ที่ละติจูด สิบเจ็ดจุดแปด องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสาม องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่อน ทางเหนือเล็กน้อยอย่างช้าๆ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามใน ตอนบนนะครับในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันหนึ่ง มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง ในระยะนี้ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกาศณวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ลงชื่อณัฐพล ณัฐสมบูรณ์ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา จากประกาศฉบับนี้ก็ทำให้ทราบว่าเมื่อวานนี้พายุลูกนี้ยังเป็นพายุดีเพรสชันอยู่นะครับ อยู่ในทะเลจีนใต้ วันนี้ ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนแล้วนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน สิบถึงสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็มาคอยดูว่าจะมีอิทธิพลต่อประเทศไทย มากน้อยขนาดไหนนะครับ ในวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ส่วนจากนี้ ไปช่วงก่อนวันที่ สิบ นี้ ก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงพัดปกคลุมอ่าวไทย ทะเลอันดามันภาคใต้นะครับก็จะทำให้ ภาคใต้ตอนบนภาคใต้มีฝนมากขึ้น และภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่างก็มีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ ในช่วงนี้ ติดตามข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นระยะระยะเกี่ยวกับพายุโซนร้อนไลออนร็อกลูกนี้นะครับ หากเขาทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นอันนั้นจะอันตราย แต่ถ้าเขาอ่อนกำลังลงพอขึ้นฝั่งแล้วอ่อนกำลังลงเป็น depression และอ่อนกำลังลงเป็น ความกดอากาศ ต่ำกำลังแรงก็ อันนั้นจะสบายใจขึ้นเพราะว่าจะไม่มีความรุนแรงมาก ติดตามข่าวกันต่อไปครับสวัสดีครับ